You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized.
ทุกคนผมไม่ได้ไปลงสนามนานแล้ววันนี้ทุกคนมาช่วยผมเลือกหน่อยว่าผมจะใช้หมวกกันน็อกอันไหนลงสนามดีสนามที่มันเป็น circuit นะพรุ่งนี้เราจะเอา R3 ไปลงสนามสาทรเซอร์กิตนั่นเองพรุ่งนี้มันมีกิจกรรม เห็นบอกว่าจะมี อาจารย์เป็ดวรวุฒิพุทโธนักแข่งคือบอกเลยว่ายุค 70 อ่ะ 70 80 90 อ่ะคือสุดๆอ่ะตั้งแต่สมัย ขี่ JR อะไร
อาจจะประคองเอาครับแก่หมายเลข3วรวุฒิพุทโธนะครับที่2อนันต์มี
อาจารย์เป็ดก็จะมาแนะนำนะเราเองก็เลยจะชวนน้องๆและก็ตัวเราเองนะครับไปสนามเรามาเลือกก่อนว่าเราจะ ยังไงดีวะเอาหมวกกันน็อกใบไหนดีวะนี่หรือว่าเอาอันนี้ดีว่า อันนี้ก็ฮอแฮมาตินนะหรือว่าจะเอาตัวที่เราใช้ประจำ70 ปี Anniversary แต่รองเท้าไม่เอาไปนะครับรองเท้าแพงไม่เหมาะกับการเอาลงสนามถ้าเอาลงสนามปุ๊บเป็นรอยแน่นอนถุงมือต้องเตรียมชุด Dainese ต้องเตรียมชุด racing suit นะครับตัวนี้ผมใช้มานานนานทุกคนน่าจะรู้ดีถ้าทุกคนติดตามนะถ้าคนไม่ติดตามก็ไม่รู้อย่าพูดทำไมวะเนี่ยนมมาดูตอนล้มโค้ง3สมัยสนามช้างตอนเราแข่งเมื่อปี 2018 หรือ 2019 นี่แหละจำไม่ได้ล้มปุ๊บขาดมั่วตัวเลยดูครับผมเอาหัวเช็ดพื้นนะครับยังมีความเป็นแท็กของสนามช้างยังติดในชุดอยู่แต่มันก็ยังใช้ดีนะครับทุกคนไม่เปื่อยไม่ยุ่ยเลยเพราะเราเก็บไว้ในห้องในแอร์ในอุณหภูมิที่ดีมากๆเลยผมบอกเลยว่า Dainese เนี่ย เป็นแบรนด์ที่แบบโหสุดทนน่ะเนี่ยทุกคนคิดดูดิเกือบ10 ปีแล้วมันสมควรที่จะขาดผุบ้างปะไม่มีเลยโฆษณาเยอะเกินไปละโอเค อันนี้เป็น racing suit เลยนะ เอานี้แล้วกันนะทุกคนเนาะ หมวกกันน็อก มันก็จะเข้ากันกึ๊บนะ ชุดนู้นไม่ได้นะชุดนู้นจะเป็นกางเกงเสื้อที่เราใช้ออกทริป ตัวนู้นไม่ได้เดี๋ยวเป็นรอยเวลาล้มมาเดี๋ยวเป็นรอยเดี๋ยวไปเตรียมรถกันดีกว่ามาดูว่ารถเราจะเป็นยังไง นี่คือรถของเราเดี๋ยวขอขยับก่อนไม่ได้ออกมานานเลยก็จะจอดไว้ตรงนี้คือก่อนหน้านี้เรา service ไปหมดหลายหมื่นอยู่นะ service ทั้งพวก เบรกโซ่สเตอร์ คือไล่อะไรทุกอย่างให้มันพร้อมอ่ะไม่รู้ว่ายางยังใช้ได้ไหมยางก็เป็น Pirelli สายฟ้าอย่างดีเลยนะ ก็เอามาเตรียมไว้ก่อนพรุ่งนี้ต้องไปแต่สายต้องไปแต่สายไม่ใช่ไปแต่เช้านะไปแต่สาย จริงๆแล้วเราไม่ควรมาดูแลมัน เอาแบบจ่อๆใกล้ๆแบบนี้นะทุกคนอันดับแรกเราต้องมาดูก่อนว่ารถสตาร์ทติดไหม ต้องบอกเลยว่า R3 เราเป็นรถที่เป็นรถสนามจ๋าแล้วนะทุกคนสนามแบบจ๋าๆเลย เพราะว่าเราทำทุกอย่างปลดทุกอย่างให้มันเป็นรถสนามนะครับไม่ว่าจะเป็น ABS ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันหนักๆอ่ะเราก็ถอดออกให้หมดเลยดูชุดแฮนด์ก็ไม่ใช่ชุดแฮนด์เดิมนะนี่ชุดแฮนด์ก็เป็นแฮนด์แต่งปั๊มก็เป็นปั๊มอิตาลีเบิกใหม่มือหนึ่งเลย แสดงว่าติดแสดงว่าติดการสะบัดนี่มาตีดของดีเลยนะครับของดีเลยตัวนี้เป็นสเปรย์เลซ่าแว็กนะทุกคนกลับมาแล้วนะ มีมันกัน UV ได้ด้วยแล้วก็กันฝนได้ด้วยพวกนี้คือถ้าขี่แบบ เวทเล็กอะไรอย่างเงี้ยก็กันฝนได้ด้วยชิวหน้าพวกเนี้ยเราจะได้มองเห็นฝนฝนมันก็จะไหลลงมา คือดีมากสั่งซื้อได้ ไม่สั่งซื้อก็ไม่เป็นไรแต่สั่งซื้อได้ดี ซื้อไปเถอะ ผมบอกว่าดีก็ต้องดี ตัวนี้เป็น fairing ที่ ของ Six Speed นะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ให้นะครับผมตัวนี้คือเป็นงานหยาบที่เราเอามาขัด ทำสีเองติดสติกเกอร์เอง fairing อีกชุดหนึ่ง fairing สีส้มเนาะ fairing สีส้มของผมผมเก็บไว้ข้างบ้านก็คือตัวนั้นมันสวยเอาไว้ลงแข่งนะครับผมส่วนตัวนี้คือเอาไว้ซ้อมล้มได้เปลี่ยนได้ตัวนั้นมันจะติดสติกเกอร์ค่อนข้างทำมาสวยงามแล้วอะตัวนี้ก็เลย ทำสีขาวพอ นะครับแล้วก็ wrap สติกเกอร์สีส้มๆทำกับเจชิ ทำเสร็จก็ไม่ได้ขี่เลยไม่ได้เอาไปลงสนามด้วยซ้ำจอดยาวเลย <laughs> จอดยาวเลยวันนี้ก็เลยเอามาเช็ดเตรียมที่จะไปลงพรุ่งนี้แต่ก่อนที่จะลงพรุ่งนี้เราต้องรู้ก่อนนะครับว่ามันสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับ แต่ไม่สตาร์ทสักที ก็มัวแต่เช็ดอยู่นี้แหละนี่ fairing พวกนี้ก็ถ้าล้มแตกไปมันก็สามารถเปลี่ยนเป็นชิ้นได้นะทุกคนเปลี่ยนเป็นชิ้นได้อย่างสมมุติว่าหน้ากากพังเนี้ยเราก็สั่งเฉพาะหน้ากากชุดตัวนี้มาเท่าไหร่กี่พันก็ว่าไป 2,000 เราก็ซื้อมาแต่ถ้าเป็น fairing เดิมถ้ามันพังมันเบิกเยอะมันเบิกราคาแพงนะครับดูตาครับผมตานี่คือตาขี้เกียมนะครับคือตาขี้เกียมไอ้มนุษย์ขี้เกียมนะครับรถคันนี้ชื่อน้องขี้เกียมนะครับก็ตามันจะเหมือนขี้เกียมตัวนี้เราเซ็ตโช้คหน้าหลังมาเรียบร้อยแล้วนะ คือพร้อมแข่งอ่ะเอาบอกง่ายคือพูดง่ายคือพร้อมแข่งอ่ะเอ้าเลซ่าแว็กมาอยู่อะไรนี่ว้าว เลซ่าแว็ก เลซ่าแว็กมาอยู่เลยในอกรถนี่โอ้สุดแท้ว่ามีทุกที่มีทุกที่เว้ยตัวนี้จะเป็นล้อที่ส่งไปทำนะครับผมก็เป็นสีดำเฟดให้มันเป็นสีส้มเนาะเห็น เมืองนอกเขาทำ ส่วนมากผมเองก็ชอบเลียนแบบเมืองนอกเลยเห็นเมืองนอกทำผมก็จะทำ คนไทยก็จะว่าแปลกๆหน่อย แต่ก็ไม่แปลกหรอกแปลกนิดเดียวเดี๋ยวสุดท้ายก็ไม่แปลกจะพูดทำไมวะเนี่ยตาขี้เกียมนะครับตาขี้เกียมฝั่งซ้าย อันนี้คือตาขี้เกียมเกียร์โยงก็ยังไม่ได้เปลี่ยนใหม่ไม่มีสปอนเซอร์นะทุกคนไอเดียเอาไปล้มหักเกียร์โยงเอาไปล้มหักก็เรามันมีรูอีกรูนึงเราก็ใช้เบอร์10สอดเลยนี่เห็นไหมยังเห็นสภาพหักอยู่เลย ดูไอเดียล้มนี่ผมไม่ได้ล้มเองนะนี่ไอเดียไปล้ม แล้วไม่ซื้อเกียร์โยงให้กูใหม่เลยหานี่เงียบกิ๊บไปเลยนี่เดียกรชนะทุกคนโอ้โหหลวมอีกแล้วนี่ท่อตัวนี้ผมสั่งมาจากไดนามิกนะทุกคนตัวนี้สร้างเลยคอ2มา1ตัวนี้นะครับ2มา1เป็นงานไทเทเนียมนะ โอเค แน่นปั๊บ มาร้อยลวดร้อยอะไรให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นฝาถังน้ำมันแล้วก็ข้างล่างด้วยนะ ข้างล่างก็จะมีที่อุดเขาเรียกว่าอกล่างเพื่อไม่ให้น้ำมันหล่นลงไปในแท็กนะทุกคนอันนี้พึงสังหรณ์เลยว่าต้องมีต้องทำถ้าลงแข่งจริงๆกฎกติกาเขาจะแจ้งมาทุกคนก็จะทำตามเขามันก็จะอาดหลาดแค่นั้นแหละ โซ่นี้ชุด Lazada แต่เคลือบไว้อย่างดีเลยเคลือบไว้ไม่ได้ขี่ก็จริงแต่เคลือบไว้ ล้างเคลือบไว้แบบเขอะๆเลยไม่มีสนิมแต่จะมีเฉพาะอะไรสักอย่างมาเกาะ ดูว่าผมขึ้นแล้วมันจะอาดหลาดไหมนะครับ ว้าวทุกคนผมขึ้นแล้วมันรู้สึกว่ามันอาดหลาด มันอาดหลาดเป็นอย่างมาก เครื่องยนต์สตาร์ทก๊กลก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 มันจะดังก๊กลกก๊กลกก๊กลก เฮ้ยติดไหม ยอด เกียร์เป็นเกียร์ reverse แล้วนะทุกคน เกียร์เป็นเกียร์ reverse แล้วเอาขึ้นเกียร์หนึ่ง เหยียบลงเกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ว่างแล้ว อันนี้จะเป็นรองเท้า ไดเนสนะรองเท้าใช้เข้าสนามนะทุกคน <laughs> เป็นไง มันค่อนข้างเก่าแล้วผุแล้วด้วยนะครับรองเท้าเนี่ยจะผุก่อนชุดเราก็ใช้ระบบการซ่อมแบบ Engineering ของเรา กาวมันหลุดกาวมันเสื่อม เปลี่ยนใหม่กลายเป็นอีหัวส้ม อันนี้อีหัวดำ คือถ้าเราใส่รองเท้าใหม่ๆไปลงมันอาจจะแบบโดนข้าง หรือโดนพื้นพวกนี้ได้เวลาเราขับเราชอบแบบเอา ขามาแตะพื้นหรือไม่ก็แบบ ความเคยชินอะเอาขามาลากกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้พื้นรองเท้าใหม่เราสึกนะ ตัวนี้ ของ ไดเนสค่อนข้างแพงนะราคา 20,000 เหมือนกันซื้อใหม่ ก็จะประมาณนี้ถ้าใส่เข้าไปมันก็ยังกันได้อยู่อะทุกคนดีกว่าใส่รองเท้าหุ้มข้อแน่นอนพรุ่งนี้ได้บวกกันแน่นอน ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็สนใจพรุ่งนี้เจอกันได้ที่สนามสาทรนะทุกคน ไปฝึกไป เคาะสนิมกัน แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมสวัสดีครับ หวาน